การจัดอาหารในโรงพยาบาล อาหารทั่วไปในโรงพยาบาล แบ่งเป็นอาหารอ่อนและอาหารธรรมดา อาหารธรรมดา มีพลังงาน 1,800 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน อาหารมื้อเช้า อาหารในถาดนี้ประกอบด้วย หมวดผัก ปริมาณผักไม่ถึง 1 ทัพพี จึงไม่คิดพลังงาน หมวดผลไม้ 2 ส่วน เท่ากับกล้วยน้ำว้า 2 ผล เนื่องจากอาหารมื้อนี้มีปริมาณผักน้อย จึงให้ผลไม้ 2 ส่วน เพื่อเป็นการเพิ่มกากใยในอาหาร หมวดข้าวแป้ง 3 ส่วน เท่ากับโจ๊ก 6 ทัพพี หมวดเนื้อสัตว์ 2.5 ส่วน เท่ากับเนื้อสัตว์ 5 ช้อนโต๊ะ หมวดไขมัน 1 ส่วน เท่ากับน้ำมัน 1 ช้อนชา และหมวดเบตเตอเล็ด 3 ส่วน เท่ากับน้ำตาลทราย 3 ช้อนชา อาหารมื้อกลางวัน อาหารในถาดนี้ประกอบด้วย หมวดผัก 1 ส่วน เท่ากับผักสุก 1 ทัพพี หมวดผลไม้ ปริมาณผลไม้ไม่ถึง 1 ส่วน ให้พลังงานเล็กน้อย หมวดข้าวแป้ง 3.5 ส่วน เท่ากับบะหมี่ 2 ทัพพีครึ่ง และสาคู 1 ทัพพี หมวดเนื้อสัตว์ 2.5 ส่วน เท่ากับเนื้อสัตว์ 5 ช้อนโต๊ะ หมวดไขมัน 2 ส่วน เท่ากับน้ำมัน 1 ช้อนชา และหัวกะทิ 1 ช้อนโต๊ะ และหมวดเบตเตอเล็ด 4 ส่วน เท่ากับน้ำเชื่อม 2 ช้อนชา และน้ำตาลทราย 2 ช้อนชา อาหารมื้อเย็น อาหารในถาดนี้ประกอบด้วย หมวดนมประมาณ 1 ส่วน เท่ากับนมปริมาณ 200 มิลลิลิตร หมวดผัก 1 ส่วน เท่ากับผักสุก 1 ทัพพี หมวดผลไม้ 1 ส่วน เท่ากับแก้วมังกรปริมาณครึ่งผล หมวดข้าวแป้ง 3 ส่วน เท่ากับข้าวสวย 3 ทัพพี หมวดเนื้อสัตว์ 2.5 ส่วน เท่ากับเนื้อสัตว์ 5 ช้อนโต๊ะ หมวดไขมัน 2 ส่วน เท่ากับหัวกะทิ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำมัน 1 ช้อนชา และหมวดเบตเตอเล็ด 1 ส่วน เท่ากับน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ